มื้อนี้สิย่างไปเป่าทุกคน งัวกันสิมาชนกันงัวลูกอ่อน ได้หมกหน่อไม้ทุกคน ตอนแรกว่าสิย่างไปพู้น ว่าสิย่างไปเป่าแขน ให้หมอเขาเป่าให้ เพราะว่าหนักแขนนะ กลับคืนมาบ่ได้ไปทุกคน ให้หมอเป่าให้ มันหนัก เตื้อยเตื้อยตะสิตะสิ โอ้ย ตอนนี้ก็แม่นสิ 5 โมง 6 โมงแล้วบ่ นี่เด้ มาเด้อ กินข้าวแลงนำกัน พ่อหมอเป่าบ่ได้มามื้อนี้นะ ที่ย่างไปเป่าอยู่นาเพิ่น ฮอดครึ่งทางว่ากลับคืนมันหนัก เตื้อยตะสิตะสิ กินข้าวเหนียวแล้วอ้วนเอาอ้วนเอาทุกคน โอ้ ยุง จะบาแดงจึ่งขึ่งแท้อีกนะ โอ้ คำว่ายุงน้อยนี่มีพิษนะ มากินตอนใดจะว่าแดงจึ่งขึ่งเลย พี่น้องก็มาหาพี่น้องก็มาหาพี่น้องบ้านเค็ง เพิ่นก็มากดติดตามช่อง YouTube ให้เราขอบใจเด้อขอบคุณเด้อ สิเป็นลูกหลานแถวนั้นแหละ ชาวมีชาวเตียงเพิ่นมาหลิ้นนำ เพิ่นได้หวายมาต้อน หวายนั่น หวายมัดเนาะจักมัดนะ1 2 3 3 4มัดนี่แหละ หวายใหญ่เด้ทุกคน ลำใหญ่ๆทำใดวะ ป๊าดยุงจะบักคันแต่ยุงอันนี้เนาะยุงน้อยๆนี่คันนะ เขาเจ้าว่ามันเป็นพิษตัวน้อยนะ อืม อืม คือเสียงตบมือแซวๆ คันเด้ ในแมลงเนี่ยยุงมันออกหลายๆทุกคน อื้อฮือ ยุงน้อยมันมีพิษแต่ใครก็ตัวใหญ่น่ะบ่เป็นพิษใครตัวน้อยน่ะเป็นพิษ กินน่ะก้นแดงจึ่งคืงอยู่ บรรยากาศกำลังตะเวนสิตกดินทุกคน 5 โมงก็จะ6 โมงแล้ว โอ้ย คันดิ คันแซ่บคันนัวคันคักคันแน่ คันพูดคันโพ ว่าสิย่างไปอันให้ FC เห็นหมอเป่า สิถ่ายให้เบิ่งผัดไปบ่ฮอด ผู้เพิ่นอยู่ของผู้ คันเราสิขับรถเองขับบ่ได้ ยันมันนั่นตกคลอง พ้อกันใหม่มื้ออื่นเช้าเด้อทุกคน นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์อยู่ดีมีแฮงทุกคนทุกหม่องทุกบ่อน ผู้ใดเบิ่งผู้ใดชมกัน กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นางเด้อจะเบิ่งซื่อๆได้เบิ่งกดให้นางแหน่นางฮู้เบิดแต่คนเบิ่งนะ เพราะว่าคนเบิ่งแต่ <laughs> คนเบิ่งเท่าไรมันก็ขึ้นอยู่หน้าจอ YouTube ครับพี่น้องฮู้เบิดได้ เบิ่ง20คนก็ขึ้น20คนเบิ่ง10คนก็ขึ้น10คนเฮาฮู้เบิด กดติดตามให้นางเด้อ กดปรบมือให้นางก็มีแฮงดอกทั้งเว้าทั้งกินทำลิงทั้งเว้า ทั้งคัน เกาปานลิงว่าชนะเว้าบ่ถือ มันก็แย่งห่วยๆ